เฮ้ย ตื่นสายไปกินนะ เฮ้ย จริงปลาอยู่บนไม้ เออ ปลาบนสาย อย่าไม่ใช่
อะไรล่ะมงคลชัยร้องหาพี่ชาย ร้องหาพี่อาร์มพี่อาร์มกลับบ้านแล้วครับผม
โอ้ยเกิดตัดฟัง
โอ้ย
โอ้ยอะไรแล้ว
คิดถึงพี่ชายแล้วเด้อเด็กชายมงคลชัยของเรา พี่อาร์มกลับบ้านแล้วครับ พี่อาร์มกลับบ้านแล้วครับผม
โอ้เอ๊ะอะไร ไม่มอไซค์
ฮะ อุ้ย
ถุง
มองแต่งเหรอกี่ไอ้
เอ๊ะ
น่าดิ่งห่วย
ห้อยหน้าจุ
อุ้ยเสียเด้อบกดทุงโอ้กระดอบโบ บะเสือกระนงเออหนูไอ้เสือหางกล่าวไอ้เลยจะเสือกระนงไอ้งอดกลัวเออเออ
นี่นะ
อืม
ยามบ่ใส่
ติดพี่ชายนะคะลองหาพี่ชายแล้วนะคะ เอพี่ชายอนุกลับบ้านแล้วครับผมมงคลชัย
โอ้ยไม่ยามบ่
อุ้ย ลองหาพี่อาร์มน่าสงสารจังเลยอ้วนเอ่ยอ้วน อันไหนเอาตามหาพี่อาร์มก่อนเร็วๆพี่อาร์มไปไหนแล้วเนาะ
เงียบแล้วเปิดอีกคน
พี่อาร์มไปไหนเนาะพี่อาร์ม <laughs> อุ
เปิดยามบ่ไป้อ้ามเปิดยามบ่แม่เด้
ย ลองหาพี่อาร์มนะครับผม รู้สึกว่าหมูอ้วนจะติดพี่อาร์มมากกว่าแม่แตงโมแล้วครับผมอ้วนฮะ ตุ๊ไอ้ทองก็หังตุ๊กะ
ที่โทรอะไรก็เลยต้อง นี่
ตุ๊หังตุ๊หนึ่ง
ที่วัดนะ
<laughs> ตุ๊ ไอ้สองเสียงกวนเจี้ยงวะ
อืม
อ้าวหนูเอ้ยหนูเอาหนูมาร้องให้แต่เพื่อนเพื่อนเขาร้องหาโอ้ย
พี่อ้ำ
มีแต่ช้างอ่ารักช้างเด็กด้วยเด้อมงคลชัยอนุอย่าร้องบ่อยวะสงสารยายา
แต่ก็
หนูหนูหนู จีแล้วหนูไอ หนูเอ้ยหนู
จื้อพันจื้อตุ
ไอเจียงเลยฮะบนกี่
เจงยี่ป๊อบ
บ่เมนเจียงกัน
จื้อเจงยี่ป๊อบ
นี่กอบวะเนานี่ปอบ
เออ
นี่ป๊อบเจียงตูนเฮ้ย
อ่ะคือเจงยี่ป๊อบเออ
นี่กอบ อนุอนุจะวิ่งไปเด้อหนูเอ้ยหนู แกไอจีเยอะบ่บืนเออตวงคือบ่บืนสัตว์ไอหนึ่ง จีว่าเขานับอื่น <laughs> จัดดอกเจียงนอนแล้วเฮ้ยไหม อนุอนุอย่าร้องว่ามีเพื่อนอยู่รอบๆอนุเลยนะครับผมมงคลชัย
พี่อามกำลังไปทำกับข้าวลูก
อือไม่เอาตัวแกนไหม แกเปล่าเลยตัว
<laughs> โอเคละ
โอ้ตัดจวนนะนะ
ไปไอ ไปไอเนี่ยพึ่งมากอดนะไม่ไอ
เกณฑ์แล้วตัวเกณฑ์ก้นนะ
มาแก้ดีละไอ้พึ่งไม่ไอ
อนุอนุอย่าลองเด้
ไอ้ไปปลายเออตาปลายปลายเจ็บปลายจับกำในจีนี่กะลูก
อ
ไอ้แม่นไม่ไอ้ปลาย
อนุ
เด็ด
นี่ อนุ
พี่อามหายแล้ว
อนุอนุอย่าลองเด้อสงสารยายายอยู่รอบๆหนูเด้อมงคลชัย ตัวตัวหังตัดอยู่โบยวะ
อ๋อแน่เป็นไงจีน่าเออ <laughs> อร่อย
นี่
โอ้ยมาบ่อยมาพี่อามเลย
อนุไม่ต้องร้องหาพี่อามแล้วยายายเขาร้องตามอนุนู่นเห็นไหมล่ะมงคลชัย
เออเออเออ เออ
อนุพอแล้วอนุอย่าร้องครับผม
เออเดี๋ยวเอายามาให้กินวะ
นี่ เห็นไหมอนุร้องยายายเขาร้อง ตามอนุแล้วมงคลชัย ไอ้เกลียมหญ้าเกลียมต้นสับปะรดมาพร้อมเลยครับผมสำหรับสองแม่ลูกของเรานะคะ
มาบ่พี่อามไปก่อนนะ พี่อามเราอยู่ก็ดู
อนุอย่าร้องเด้อหนู นี่ เห็นไหมล่ะ เพื่อนเพื่อนรอบๆอนุเขาลองแล้วเป็นเพราะอนุนี่แหละมงคลชัย ฮะเป็นเพราะอนุนี่แหละร้องทำไมล่ะ
ไม่อาจารย์สบายได้ไหมเนาะ เขาแน่จุดมาพี่อาร์มมา
อนุคิดถึงพี่อาร์มอนุไม่ต้องร้องนะครับผมอ้วน
ไม่ต้องร้องลูกพี่อาร์มเดี๋ยวพี่อาร์มมา
เดี๋ยวพี่อาร์มมาครับผม
เดี๋ยวพี่อาร์มมาเดี๋ยวพี่อาร์มมา กลางนั้น
เดี๋ยวพี่อาร์มมาค่ะอนุอย่าร้องเด้ออนุเห็นยายๆรอบๆหนูเขาร้องตามอนุหรือเปล่าล่ะ สงสารยายๆฮะมงคลชัย
ไม่อาจารย์สบายบุญสุดใจเลย
อ้าวคุณแม่แตงโมของเราไม่ได้สนใจอะไรเด้อกินอย่างเดียวครับผม อ่าดูฝั่งนี้ อ้าว หายแล้วครับ หายไปไหนล่ะ เว้ย ซ่อนแอบอีกแล้วครับผมอันไหน อ่ะซ่อนแอบแล้วซ่อนแอบแล้ว
ที่ให้
ซ่อนแอบจ้าเอ๋ ว้า
ไหนพี่อาร์มอยู่ไหน
ย อะใครเล่นซ่อนแอบเอ่ย
ไปแล้วไปแล้วไม่เห็นพี่อาร์มเลย
ฮะ ตามหาพี่อาร์มครับผมพี่อาร์มของหนูหาย พี่อาร์มกลับบ้านไปกินข้าวก่อนครับผมอ้วน พี่อาร์มกินข้าวเสร็จเดี๋ยวพี่อาร์มมาหาอนูครับผม
จีนั่น <laughs> บอกว่าไอ้เสียพูดพี่อาร์มไงจีต้นพี่อาร์มเลย
จ๊ะเอ๋ <laughs> เว้ย
งอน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 
หาพี่อาร์มไม่เจอพี่อาร์มไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวพี่อาร์มมาครับ
ครับอยู่ ลุงไปเอาสัตว์มาแน่นี่แน่
อาเจียง
พี่น่ะไปเอาสัตว์มาแน่แน่เจ้า วืดไป สู้ละ กลาบึกลาบึกลาบึถอยแล้วถอยแล้ว
มีน้ำหรือเปล่าล่ะอุ้ยน้ำน้ำน้ำ <laughs> โอ้ อ้าว
แนวเกียคือต้นก้อนพอนี่อยู่
เออ
ไม่รู้
อืม
แต่พอแต่เกลยเลยก่อนเตียงอันก่อนเตียงกี่บ่อย อ๋อนี่วืดสนใจอ๋อนี่สนใจมาพี่อ้าม
ฝั่งนี้สนใจตามหาพี่อาร์มอย่างเดียวครับผม
นี่ พี่ช่วยด้วย
พี่อาร์มไปกินข้าวเดี๋ยวพี่อาร์มมาครับ
เยอะๆเลย ลาได้ก่อนงากี่กลาได้กี่ กลา
เฮ้ยน้ำเดี๋ยวออกมาไม่ได้อีกครับผมอ้วน
กลา
น้ำครับผม
คน ไอ้เหี้ย
เวลาน้องกลับบ้านให้น้องเล่นน้ำก่อนเนาะพ่อ
ครับ กลาพี่อาร์มก็ไปกินข้าวลูก กลาพี่อาร์มก็ไปกินข้าว